สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้ก็อยู่กับช่องคิมทูเพลย์นะคะ วันนี้ช่องน้องคิมนะคะก็จะให้คุณแม่นะคะพาไปดูวิธีการทำสติกเกอร์ดุกดิกได้นะคะรูปหน้าตัวเองด้วยไปทำกันเลยนะคะอันดับแรกนะคะเด็กๆต้องดาวน์โหลดนะคะที่แอปพลิเคชัน App Store ก่อนนะคะถ้าเป็น iPhone ก็ App Store ถ้าเป็น Android ก็ Play Store นะคะอันดับแรกนะคะเราก็ไปกดที่ช่องค้นหานะคะเราจะใช้แอป MojiPop กันนะคะวันนี้ M O G I P O P นะคะสามารถเล่นได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยค่ะเราก็กดที่คำว่า Search คือการค้นหานะคะเราก็จะเจอนะคะ MojiPop Art นะคะ Art Meet All เอ ไอ นะคะเราก็ Open เลยค่ะเพราะว่าพี่ยินนะคะได้อัปโหลดไว้แล้วนะคะเราก็ Open ไปเลยค่ะแอปนะคะหน้าแรกเราก็จะเจอนะคะเป็นนี่เป็นฟีดนะคะที่เราสามารถแอดหน้าเราไปได้นะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปทำตัวอวตารของเรากันก่อนนะคะไปช่องที่สามเลยค่ะอวตารเราก็ไปตรงคำว่า
Create New Avatar แล้วกดเครื่องหมายบวกเลยค่ะ
เราก็ใส่หน้าตัวเองนะคะถ้าเราไม่อยากใส่หน้าตัวเองเราก็เอาจากรูปภาพที่เราทำไว้นะคะรูปภาพที่เราถ่ายไว้ก็ได้ค่ะเดี๋ยวนี้นะคะเราจะมาทำน้องข้าวหอมกันนะคะดูนะคะว่าน้องข้าวหอมกดไปที่รูปน้องข้าวหอมเลยค่ะแล้วจะแล้วรูปนะคะก็จะมานะคะนี่ได้แล้วค่ะใบหน้าของน้องข้าวหอมสามารถปรับซ้ายปรับขวาได้ด้วยนะคะใส่ผมใส่ผมที่เราชอบได้เลยค่ะนี่น้องข้าวหอมนะคะเข้ามาแล้วทรงนี้ดีกว่าน่ารักดีมีหลายมีหลายรูปแบบเลยนะคะแล้วแต่เราเลือกนะคะเราอยากจะได้แบบไหนเนาะเราก็ดูเลยน้องข้าวหอมแบบไหนสวยเอออันนี้น่ารักดีเนาะหรือว่าอันนี้ดีโอเคมีหลายแบบนะเด็กๆสามารถไปทำกันได้นะคะแบบนี้ก็ได้เนาะเอาแบบนี้ดีกว่าเนาะแล้วก็ไปกดถูกนะคะเราอยากได้ผมสีอะไรสีดำนะคะสีน้ำตาลเราชอบสีน้ำตาลมากกว่าเนาะโอเคแล้วเราก็ไปกดข้างล่างนะคะมีรูปหน้าเนาะเราเปลี่ยนรูปหน้าได้ด้วยกลมๆสี่เหลี่ยมแบบแรกก็ได้นะคะของน้องข้าวหอมดวงตาก็สามารถใส่คอนแทคเลนส์ได้ด้วย
โอ้ so cute so cute โอเค ถ้าเราไม่อยากใส่เราก็กดที่ตัวหน้าตรงนี้นะคะ ว่าไม่ใส่นะคะ โอเค เราจะใส่อันแรกกันนะ มันน่ารักดี โอเค อันที่สองนะคะ เราก็มีเมคอัพด้วยนะ ถ้าเราไม่แต่งหน้าหน้าซีดเราก็ทำสามารถเลือกเมคอัพได้ แต่ตอนนี้พี่เปียไม่เอานะ ใส่แว่นได้ด้วยค่ะ เราก็ปรับไปได้เนาะ แว่นจะใส่แบบไหน น้องข้าวหอมชอบใส่แว่นนะคะ เราก็จะใส่แว่นให้น้องข้าวหอมเนาะ เราก็เลือกรูปแบบแว่นเข้ากับน้องข้าวหอม โอเค แบบนี้ก็ดีนะ น่ารักดีค่ะ โอเค ได้แล้วเนาะ เราก็ไปกดมีสร้อยนะคะ มีหมวกด้วย ใส่หมวกแบบนี้ก็ได้นะ น่ารักดี เลือกได้หลายแบบนะคะ เราใส่หมวกแบบนี้ดีกว่าให้น้องข้าวหอมน่ารักดี เราสามารถเลื่อนเลื่อนลงเลื่อนดูได้นะ มันน่ารักดี นี่มีหลายแบบเลย พี่เปียว่าอันนี้สวยกว่านะคะ อืม โอเค จะให้เอียงนิดหน่อยนะ โอ้โห โอเค ปรับผมนิดหน่อยนะคะ ปรับหมวกนิดหน่อยนะคะ มันจะมีตัวเลือกให้เราเลือกนะคะ ว่าเราจะปรับตรงไหนนะคะ มันจะมีตรงนี้รูปหน้า ผมนะคะ หมวกแว่นตาเราสามารถปรับได้นะ ให้มันเข้ากันนะคะ โอเค เราอยากปรับหมวกเรากดที่หมวกเนาะ โอเค มันปรับได้ด้วยนะคะ ไปซ้ายไปขวา ผมนะ ไปซ้ายไปขวา โอเค ตอนนี้รูปเราก็โอเคแล้วนะ พี่เปียว่า เราก็ไปกด save กันเลย S A V E save บันทึกตรงนี้นะ แล้วก็เราจะได้เมนอวตารมาอีกหนึ่งนะคะ โอเค แล้วเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ กดที่คำว่า Discover ได้เลยค่ะ ช่องที่สองนะ โอเค แล้วเราก็จะเจอนะคะ เยอะแยะมากมายเลย เราสามารถเอารูปเราใส่ไปในนี้ได้เลยนะคะ มันจะมีให้เราดาวน์โหลดฟรีด้วยนะคะ ดาวน์โหลดฟรีก็จะเป็นรูปแบบประมาณนี้นะ แต่ตรงที่ว่ามีคำว่าเป็นมงกุฎแล้วก็ วี ไอ พี แบบนี้ก็จะไม่ฟรีนะคะ เราก็สามารถกดหาที่เราชอบแล้วก็ใส่รูปเราได้เลยค่ะ กดที่คำว่าโหลด more นะคะ โหลดเพิ่มไป เห็นไหม เราจะเจอแล้ว เราชอบแบบนี้ไหมคะ นี่ สติกเกอร์เราก็ได้แล้ว นี่ อันนี้จะไม่ฟรีนะคะ ถ้าว่ามีมงกุฎสีเหลืองแบบนี้ไม่ฟรี แต่ส่วนอันนี้นะคะ กดฟรีเราก็สามารถกดได้เลย เราจะหาอันที่เราชอบเนาะ เราก็กดไป เราชอบอันนี้เนาะคะ เราก็กดเป็นสติกเกอร์ตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊ก เรา เราก็กดที่เครื่องหมาย เครื่องหมายชี้ขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็สี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ ตัวเลขนะคะ สีฟ้านะ เราก็กดไปเลย แล้วก็บันทึกเข้าในเครื่องเราเลย แล้วก็เราสามารถแชร์ไปได้ใน Facebook Instagram ได้หมดเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราจะต้อง เราจะบันทึกไปก่อนนะคะ ตัวนี้สี่เหลี่ยม แล้วก็มีลูกศรชี้ขึ้นแบบนี้ เราก็ไปที่ Save Image บันทึกนะคะ ภาษาไทย โอเค เราก็ได้แล้วเนาะ เราก็หาดูได้เรื่อยๆเลยค่ะ ว่าเราชอบแบบไหน โอ้ อันนี้มีพี่คิมกับน้องข้าวหอมนะคะ แม่เปียต้อง แม่เปียเขาขอบันทึกไว้ก่อนเลย น่ารักดี เรา ระหว่างที่เราทำนะคะ เราสามารถเลือกสลับได้ด้วยนะคะ ว่าเราจะให้ผู้หญิงอยู่ตรงไหน ผู้ชายอยู่ตรงไหนนะคะ นี่ เราก็แบบนี้ได้ด้วย นี่ สามารถสลับได้นะคะ เราแค่กดแช่ไว้ แล้วก็สลับขึ้นไป กดแช่ไว้สลับขึ้นไปนะคะ โอเค แบบนี้ก็ดีกว่านะคะ พี่เปียจะบันทึกนะ โอเค เราก็ไปดูกันเลย จะมีโฆษณามาเรื่อยๆนะคะ เพราะเราใช้เป็นแบบฟรีนะคะ โอเค เราก็ดูไปนะคะ นี่น่ารัก เราก็จะขอโหลดไว้นะคะ อันไหนน่ารักเราก็กดโหลดไว้เลยค่ะ เครื่องหมายสี่ สี่เหลี่ยม แล้วก็ลูกศรลงนะคะ โหลดเข้าเครื่องเลย โอเค อันนี้น่ารักนะคะ เราก็ปิดกลับไปดูใหม่นะ เราชอบแบบไหนนะคะ นี่ น่ารัก น่ารัก ง่ายๆเลยค่ะ เพื่อนน้องๆอย่าลืมไปทำตามกันนะคะ สามารถส่งให้เพื่อนๆได้เลยค่ะ นี่ อันนี้ก็น่ารักนะ ได้แล้ว กลับไปเลยนะคะ โอเค แล้วถ้าสม เอ่อ เราอยากจะไปหน้าแรกนะคะ เราไปหน้า Moji World นะคะ เราก็กดไปดูตรงที่เขาทำไว้นะคะ เราสามารถแอดรูปเราเข้าไปได้นะคะ กดไปตรงที่รูปได้เลยค่ะ โอเค นี่ เราก็มากดที่รูปนะคะ โอเค แล้วมันก็จะเป็นรูปของเราเลยค่ะ ถ้า ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนหน้านะคะ เราก็แค่กดตรงนี้นะคะ เราสามารถเปลี่ยนหน้าได้หมดเลยค่ะ ทำได้ไม่จำกัดเลยนะคะ แล้วก็เราก็กดบันทึกไปเข้าเครื่อง กดคำว่า Save ได้เลยค่ะ ตัวแรกเลย S A V E Save ขออภัยด้วยนะคะ โทรศัพท์ของพี่เปียเป็นภาษาอังกฤษนะคะ พออยู่ที่อเมริกามันไม่รองรับภาษาไทยนะคะ โอเค วันนี้ก็เพื่อนเด็กๆทำกันได้ไหม ทำกันได้ไหมคะ เราก็ไปดูนะคะ ในรูปภาพในเครื่องของเราว่ามันเข้าหรือยัง นี่ เมื่อกี้เราก็เข้าแล้วนะคะ อยู่ในรูปของเรานะคะ เราสามารถส่งให้ใครก็ได้หมดเลยค่ะ นี่ที่พี่เปียทำไว้นะ เราไปส่งให้เพื่อนใน Facebook กันดีกว่านะคะ ส่งรูปที่เราทำเมื่อกี้นะคะ ให้น้องข้าวหอมไปเลยค่ะ หรือว่าเราจะส่งรูปพี่คิมนะคะ พี่คิมก็ส่งให้ได้เลยค่ะ นี่ พี่คิมก็ส่งเลย โอเค นี่ก็จะเป็นภาพเคลื่อนไหวแบบนี้นะคะ อ่า มันก็จะเคลื่อนไหวได้ด้วย มันจะมีทั้งภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวเลยนะคะ ถ้าโอเค วันเด็กๆก็ทำกันได้ไหม มีอะไรสงสัยก็สอบถามคอมเมนต์มาได้นะคะ ในคลิปนี้ วันนี้พี่เปียก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย